นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอะภะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกาลานิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสโท ปปะกะโหตุสุปินะอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสโท ปปะกะโหตุสุปินะอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสโทปปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อุเทนจยันจากุมาเอกราชาหริสวรรณโนปตวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปตวิปปาสังตยาจกุตาวิหาเรมุติวสังเยพรัมมนาเวสกุสภาธัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตุพุทธานังนมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโลจลติเอสนาอเปตยัญจากขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปตวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปตวิปปาสังตยาจกุตตาวิหาเรมุติวสัง เยพรัมมนาเวทคูสภาธัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตุพุทธานังนมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโลวาสมกัปปยิติ